นี่วันที่ 4เหรอเนี่ย
ใช่ใช่เราทำวันอาทิตย์ไง
พฤหัส
วันนี้วันพุธอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ
4กับวันพฤหัส
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันศุกร์ประหยุด
ไม่เราทำเรารวมทำงานนะ พฤหัส ใช่ไหมวันแรกอะ พฤหัส
วันแรกวันอาทิตย์นี่
วันพฤหัสวันที่เรามาน่ะ
อ๋อวันที่สี่อ่ะ
วันพฤหัส พฤหัส อาทิตย์จันทร์ อังคารพุธวันนี้วันที่5เนาะ โอ้มื้อนี้เฮ็ดงานเป็นมื้อที่5แล้วพี่น้องโอ้เย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้หนาว เย็นกว่าปกติเลยนี่พี่น้องเอ้ย พากันท่ารถนี่ล่ะพี่น้อง
เอากันของหนังหอมาครับ
ทีมงานก็ท่ากันอยู่นี่ โอ้เย็นโอ้เครื่องบินพี่น้อง โอ้ มันอยู่ใกล้สนามบิน เครื่องบินลงนี่พี่น้องนี่ช่วงนี้ พี่น้องโอ้ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเครื่องบิน <coughs> วันนี้วันพุธ พี่น้อง ทีมงานก็พากันยืนนี่ล่ะหนาว โอ้โฮใส่เสื้อแขนยาวมาพี่น้องเฮ้ย โอ้ ก็ยืนอยู่พู้นเสียหลักอยู่ พี่น้อง โอ้ปลัดบ่หนาวบ่ฮึ เสียหลัก เฮ็ดหยังเกาะเดี๋ยวนี้ เป็นใดมื้อนี้หนาวบ่มื้อนี้อากาศเย็น
โอ้มื้อนี้อากาศหนาวนิดนึงครับ
หนาวแม่นบ่
หิมะสิลงมื้อน่ะ
โอ้แม่นบ่
เออหิมะสิตกเด้มื้อน่ะมันหนาวอ่ะ
โอ้หิมะ มื้ออื่นหิมะสิตกว่าซั้นพี่น้อง
เตรียมตัว ใส่เสื้อกันหนาวมาสองผืนนะมื้อหิมะสิลงเด้มื้อน่ะ
มื้ออื่นโอ้แม่นบ่
คาดว่าแรงนี่สิลมพายุเข้าอ่ะ
แม่นบ่
เออ
โอ
กระโชก้แรงนึง
โอ้
ก็ดิมื้อละหนาวอยู่มื้อน่ะ
อากาศจะแปรปรวน
หิมะลงแท้ละเออ
อากาศแปรปรวนนะครับมื้อนี้
หมอรับฟันธงเลยหิมะลงแท้มื้อน่ะ
โอ้หมอลักวันลง
เออ
อันนี้หมอลักวันลงเด้อพี่น้อง โอ้
เป้กูนึงทำโทรศัพท์เดี๋ยวกูเป้
นี่ นะ
กูตั้งยุ่งคนน่ะไปถามก็เลยคน
<chuckles> มาสอบถามการทำงานดูเป็นจั่งใดเกาะ
โอ้ไม่ต้องสอน
สวัสดีไอ้
ไอ้
อ๋อ
ผมจะบอกนะ ที่นี่ก็ดีมาอยู่โรงผมนี่ เจอไทยเจอไทยไอ้กี่ไทยอะ
อ๋อ
คนเก่ายืนอย่างเงี้ย
อยู่ลงไหน
แล้วอ่านนะ
โอ้พี่น้องโอ้
โรงใหญ่เนี่ยเออคนเก่ายืนอย่างเงี้ย
เขาเจ้าขี่จักรยานไฟฟ้าหลายเด้พี่น้องบ้านนี้
คนนึงเดินอย่างเงี้ย
คนไทยบ่ คนไทยบ่นี่
ครับคนไทย
บ่
ขนมปัง
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดงานหยังนี่พี่ เฮ็ดงานหยังครับ
งานขนมปัง
โรงงานขนมปังไกลบ่นี่ไปนี่
ประมาณ3 กิโลเลย
โอ้อันนี้ก็พี่น้องแรงงานคนไทยนำกันเด้นี่พี่น้องเอ้ยอยู่จังหวัดใดครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อำเภอใดบัดนี้
หัวก็มาแต่
ครับ
ทาคันโท
ท่าคันโทโอ้ยใกล้อุดรนี่ตัวนี้ท่าคันโทนี่
ฟังเปล่า
อาเป็นได
พี่ก็พักในซอยเนี้ยเหรอ
ฮะ
อ๋อนี่พี่น้องมานำกัน
ผมมีทะเบียนตำรวจนะ เป็นผู้บาทนี่จับได้นี่
เรียบร้อยแล้ว 500แล้ว
แม่นบ่ <coughs> ถ้ามัน
โดนมาแล้ว
โอ้มีทะเบียนพร้อมพี่น้อง
มันต้องมีทะเบียนครับ
ต้องมีทะเบียนใบขับขี่ได้มีบ่
แต่กับที่ว่าจำเป็นกันมีทะเบียนแล้วเขาบ่ตรวจ
ขอให้มีทะเบียนซื้อเท่าใดนี่ครับคันนี้
ของผมซื้อมา47
โอ้4,700
แต่เดี๋ยวนี้มันมีคันน้อยๆคันน้อยๆมัน 2,000กว่านะ
อ๋อครับ มา
มาใหม่ๆบ่รู้จักเลย
อ๋อมา
เรียนคันใหญ่เลยบัดนี้จมขึ้นชั้น2พุ่นบัดนี้
อ๋อมาได้โดนแล้วบ่นี่
มาสิพอปีแล้วครับ
10ปีหนึ่งแล้วพี่น้องโอ้
ปีนึงแล้ว
โรงงานขนมปังว่าติ
อ๋อถ้ากลับไทยนี่ขายบ่ครับหรือเอากลับไปนำได้อยู่บ่
ฮะจักรยานขายบ่กลับดอกซื้ออยู่บ้านเฮาคันละหมื่นกว่าบาทเอง
อ๋อ โอ้เออพี่น้อง
ค่าส่งบ่คุ้ม
พี่น้องคนไทยเราเพิ่นเฮ็ด
มางานห้างงานไอ้
โรงงานขนมปัง
โรงงานขนมปังครับ
ห้าง บอก
อังกฤษ
เนี่ย
4,700ครับ
จักแล้วอยู่ทางไกลๆบ่
จักรยานหน่อย
โอ้อันนี้ก็ไล่คือกันบ่น่ะ
โอดีนก็ประมาณ
เด้
สี่เอ้ย30-40 นาที
ครีเอเตอร์
อ๋อ
ฮะ
30-40 กิโลพุ่นบ่
หลังไหนทั้งเดียว
มาพักไกลเลยเหรอ
รถป่วยไปทั้งไหน
โอ้โอหลายบ่ครับ
โอ้หลายครับโอ้มีตลอดเลย
จากคน
ตั้งแต่ปีเมืองปีใหม่หมู่ข่อยก็บ่ได้หยุดนำเขา
อ๋อ แม่นบ่โอ้ได้ปะโถ
ไปรถมาแล้วตัวรถมาแล้วนี่นะ
โอ้
โอ้รถมาแล้วพี่น้อง
นี่บ่รถรับส่งอ่ะโอ้ยรถขึ้นรถเมล์ติ
ครับ
เลยรถบัส
ขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสรถบัสอยู่ข้างหลังไปพี่น้องเราก็สอบถามพี่น้องคนไทยเราเพิ่นเฮ็ดโรงงานขนมปังพี่น้องนี่เจ้ามาบริษัทใด
ฮะ ว่า
ฮะข่อยมามาผีดอก
โอ้ย ติไปพี่น้องรถมื้อนี้ก็รถมารับแล้วพี่น้องนี่ล่ะไปขึ้นรถโอ้ไปเราขึ้นข้างหลังพี่น้องโอเคข้างหน้าก็ขึ้นไปไปขึ้นรถมื้อนี้เอาบรรยากาศขึ้นรถให้พี่น้องเบิ่งนำนี่มื้อนี้ขึ้นรถฮะ
ไม่ขับล็อกเดี๋ยวดูข้อมูลรถก่อน
ไปๆขึ้นรถขึ้นรถพี่น้อง
อย่าบอกนะว่านั่น